ความรู้เยอะมากเลย
ครับ
<laughs> เราคิดว่าพอเราเรียนแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราต้องไปทำได้อสังหาเนี่ยค่ะ
อืมครับ
เท่าที่เรารู้จากอาจารย์ที่สอนมา2 วันเนี้ย
ครับ
เหมือนมีความรู้เยอะมากเลยค่ะทำให้เรามีความมั่นใจอะไรเงี้ยที่เราจะทำธุรกิจนี้ต่อนะคะมีความมั่นใจแล้วก็
อืมครับ
อาจารย์แนะนำดีในการที่เราทำนิติบุคคลหรือว่า เป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
ก็ได้ข้อมูลดีค่ะ
ครับมีความแตกต่าง
เราจะได้ไปแตกต่างค่ะเราจะได้ไปตัดสินใจว่า เพื่อเราจะให้โตไปข้างหน้า
ครับ
ไปถึงรุ่นลูกเราก็เลยจะต้องไปวิเคราะห์ว่าเราควรจะจดเป็นบริษัท
อืม
ค่ะ
อืมครับ
ก็มีความ มั่นใจขึ้นนะคะมั่นใจขึ้นว่าเราควรจะทำแบบไหนดีอะไรค่ะ
ครับยินดี
อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนนะคะ
ครับ
อยากให้เข้ามาเรียนกับอาจารย์ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะได้ข้อมูลได้รายละเอียดอะไรเยอะมากเลยค่ะที่เราจะไปดำเนินการ
ครับ
ธุรกิจอสังหานี้นะคะ
ครับโอเคครับ
ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาเรียน
ครับ
แล้วจะได้ความรู้ไปแล้วก็คงจะสำเร็จแล้วคงจะรวยๆ
<laughs> โอเค